40 วันแห่งชัยชนะ วันที่ 14 ดูเถิด เราใช้พวกท่านไปดุจแกะอยู่ท่ามกลางหมาป่า เพราะฉะนั้นจงฉลาดเหมือนงูและไม่มีภัยเหมือนนกพิราบ มัทธิวบทที่ 10 ข้อ 16
ให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานส่วนตัวด้วยกัน ขอพระเจ้าให้เราเป็นคนที่เข้มแข็ง และอ่อนสุภาพเหมือนพระเยซูคริสต์ สาธุการแด่พระเจ้าผู้สูงสุด พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ และทรงเปี่ยมด้วยพระคุณอันอุดม ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงอภัยในความบาปผิดทั้งหลาย เวลานี้ขอพระองค์ทรงเป็นกำลังให้ลูกที่จะเข้มแข็ง ในยามเจอกับปัญหา ไม่ว่ากับคนที่ทำให้ลูกเสียใจ หรือมีเหตุการณ์อื่นใด ที่ทำให้ความเชื่อหวั่นไหว ลูกขอพระองค์ทรงเสริมกำลังให้ลูกเข้มแข็ง กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และมีจิตใจอ่อนสุภาพ สามารถอภัยให้กับผู้อื่น ได้เหมือนที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นแบบอย่างการอภัยต่อผู้ที่ทำผิดต่อพระองค์ ลูกอธิษฐานทูลขอโดยพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน หัวข้อต่อไป ขอพระเจ้าให้เรารู้จักใช้ความอ่อนโยนเป็นพยานเพื่อพระองค์ สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระคุณความรัก ที่อดทนนานต่อคนบาปทั้งหลาย ลูกขอพระองค์ทรงใช้ชีวิตของลูก ให้เป็นพระพรต่อคนอื่นมากมาย เพื่อจะได้นำคนที่ยังไม่ได้รับความรอด ให้ได้มารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์ ขอให้ผู้อื่นได้เห็น ชีวิตของลูกสำแดงความรักของพระองค์ และมีจิตใจอ่อนโยนต่อทุกคนที่ลูกพบเจอ องค์พระเจ้าโปรดนำชีวิตของลูก ให้ลูกได้เป็นพยานที่ดีเพื่อพระองค์ และขอทรงนำคนรอบข้างมากมาย ที่ยังไม่ได้รับความรอด ได้กลับมาหาพระองค์ ลูกอธิษฐานทูลขอโดยพระนามองค์พระเยซูคริสต์อาเมน
จงเป็นคนที่เข้มแข็งไม่ใช่คนที่กระด้าง และจงเป็นคนที่อ่อนโยนไม่ใช่คนที่อ่อนแอ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะ